ละคือ
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
เรากลับมาสู่ประเด็นปัจจุบัน ประเด็นปัจจุบันก็พยายาม
ขออนุญาตให้ผมพูดได้ไหมฮะ
พุ่งเข้าสู่ประเด็นนะตามที่เรา
ครับ
ก็ประเด็นง่ายๆตอนนี้นะครับก็คือว่า
ตั้งคำถามไว้
ถามมาแต่
คำถามก็คือว่าตกลงเนี่ย เกิน15วันเนี่ยท่านไม่พิจารณาใช่ไหม
เดี๋ยว
เท่านั้นเอง
อันนี้ยังพิจารณายังต้องฟัง
ถ้างั้นนะฮะขออนุญาตผมพูดนะฮะชำนิจะพูดไหม
ไม่ท่านให้คืออย่างนี้ผมพูดประเด็นตรงนี้เดี๋ยวท่านพูดก็ได้คือกรณีที่ท่านนายกได้ถามพวกเราก็คือว่าเราจะต่อเนื่องกันอย่างนี้ครับว่า
ครับ
สิ่งที่ได้เสนอมาว่าเราจะยุบสภาเดี๋ยวนี้กับ15วัน
ครับ
หมายถึงว่าข้อเสนอนี้เนี่ยเป็นเรื่องตายตัวใช่ไหมคือถ้าคิดว่ามันมีเรื่องต้องปรับแต่งเวลาเราก็จะได้พูดจากัน
รับฟังได้รับฟังก่อนมันต้องรับฟังก่อนสิโธ่ไม่งั้น
อย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นข้อเสนอไงก็
คืองี้นะฮะ
มันนั่งคุยกันได้ไง
หมายถึงว่าจะกลับมาสู่จุดนี้ไงท่าน
คุณชำนิ ผมเนี่ยอยากจะเชิญท่านนายกเนี่ยกลับมาพูดเรื่อง
รับฟัง
ตรงประเด็น แต่ด้วยความเคารพนะท่านนายกในวันนี้เนี่ยนะครับผมอายุมากกว่าท่านแล้วเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่าน บางเรื่องเนี่ยท่านกรุณาอย่าลงไปต่อล้อต่อเถียงเถอะครับสาธารณชนเขามีสายตาอยู่ ถ้าเราไปต่อล้อต่อเถียงทุกเม็ดเนี่ยนะมันเสียเกียรติคุณของสถานะนายกรัฐมนตรี และเสียเกียรติคุณของท่านเอง นะครับท่านไม่ต้องกลัวฮะสิ่งที่จตุพรพูดถูกหรือผิดเนี่ย สาธารณชนเขาจะตัดสินนะฮะแต่ถ้าคุณมาต่อล้อต่อเถียงเงี้ยตัวคุณเองเนี่ยเสียหายขออนุญาตที่ให้คำแนะนำนะเป็นคนแก่นะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองที่ท่านนายกบอกว่านี่นะครับ1 วันหรือ15 วันนี่นะครับไม่ต่างอะไรกัน ผมกลับเห็นเลยนะครับว่าตรงข้ามกับท่านนายกโดยสิ้นเชิงยุบสภาทันทีเนี่ยจะแก้ปัญหาได้เมื่อสักครู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน และในวันนี้ผู้คนทั่วทั้งประเทศไทยและทั่วทั้งโลกนี่กำลังดูชมอยู่ นี่ไงครับคือเมื่อมีระบบคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับมาต่อล้อต่อเถียงยังไงมันไม่จบฮะ เพราะมีวิธีการจบก็คือว่าลงไปสู่คูหาเลือกตั้งและหาคนที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดเนี่ยมาเป็นรัฐบาลนี่คือความพิเศษของระบอบประชาธิปไตย คือระบอบประชาธิปไตยนี่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ต้องการให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั้นบานปลายไปจนถึงการทะเลาะเบาะแว้งหรือการสู้รบปรบมือด้วยอาวุธนะครับก็คือเดินไปสู่คูหาเลือกตั้งหลังจากที่มีการอภิปรายกันมากพอสมควรแล้ว แล้วก็ต่อมาด้วยความเคารพนะท่านนายกผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกนี่เคารพความเป็นมนุษย์ของคนเท่าเทียมกันหรือเปล่า ผมอยากจะเรียนท่านนายกนะครับว่าขอความกรุณาเคารพความเป็นมนุษย์ของทุกคนให้เท่าเทียมกันท่านใช้คำว่าอารมณ์นี่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับผมไม่อยากจะนับเพราะเดี๋ยวจะกลายว่าผมจับผิดท่านนายกเคารพคนอื่นเถอะครับท่านนายกมองคนอื่นว่าเขามีอารมณ์ท่วมท้นซะจนจะไม่อนุญาตให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนี่ผมปฏิเสธท่านเลยและผมมองเห็นตรงข้ามกับท่านนะกระทั่งคนที่มีทัศนะทางการเมืองต่างกับผมนะครับผมเคารพเขาครับถึงเขาจะมีอารมณ์เนี่ยแต่ผมยังเชื่อว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยจะมีสติปัญญาเนี่ยมาควบคุมอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นสามข้อที่ท่านพูดมาเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าถ้ายุบสภาในวันพรุ่งนี้เนี่ยแก้ได้หมด เพราะข้อที่หนึ่งเนี่ยผมเคารพมนุษย์ ข้อที่สองเนี่ยผมเคารพองค์กรอิสระทุกอันเนี่ยที่มีอยู่กระทั่งเป็นเครื่องมือที่ตั้งโดยคมช.เนี่ยผมก็ยังเคารพนะฮะเพราะว่า การยุติความขัดแย้งและแตกต่างทางการเมืองไม่มีทางอื่น และด้วยความเคารพนะท่านนายกนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยเป็นสสไม่เคยเข้าร่วมพรรคการเมือง แต่ผมเข้าร่วมการต่อสู้กันทางการเมืองมายาวนาน แล้วผมเรียนด้วยความเคารพนักการเมืองที่อยู่ในอำนาจเนี่ยมักจะอาศัยความที่ตัวอยู่ในอำนาจเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ในการที่จะสร้างปัจจัยที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ที่สำคัญที่สุดผมไม่พูดเรื่องอื่นนะคือเรื่องการซื้อเวลา และด้วยความเคารพนะครับ ผมมีประสบการณ์กับพรรคประชาธิปัตย์นี่ในระยะใกล้ อย่างน้อยก็ในสมัยท่านชวนหลีกภัยนะครับ คือในวันนั้นเนี่ยฉลาดวรฉัตรนี่นะครับเขามาประท้วงอดข้าว เพื่อต้องการให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญรสช.หากคุณชวนหลีกภัยปฏิเสธบอกว่าทำไม่ได้ทั้งนี้เนื่องจากว่ามีรัฐธรรมนูญ 2534 รสช.อยู่แล้ว และมีมาตราเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว มีสส มีสว มีรัฐบาลอยู่แล้ว แก้ไม่ได้ทำไม่ได้ คุณชวนหลีกภัยนี่เถียงเนี่ยคอเป็นเอ็นและหัวชนฝา ผมกับอาจารย์สารหทิรัตน์นี่ไปพลิกดูประวัติรัฐธรรมนูญไทยก็พบว่าอาจารย์ปรีดีในปี 2489 สามารถทำได้ครับ คือมีรัฐธรรมนูญอยู่นะครับและมีสสสวอยู่ มีรัฐบาลอยู่ มีมาตราเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ อาจารย์ปรีดีตั้งคณะกรรมการ7รอเรือขึ้นมา ผมก็อธิบายให้ท่านนายกชวนฟังจนท่านเข้าใจและเห็นด้วยนะครับ ท่านกลับมามอบหมายให้ผมกับหมอสารนี่ไปเจรจากับกรรมการบริหารของพรรคประชาธิปัตย์ กับคณะรัฐมนตรีนะครับ ผมก็ไปครับทั้งที่ผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และไม่ได้เป็น ค่าช่วงใช้ของรัฐบาลแต่ผมเห็นแก่บ้านเมือง ไปอธิบายเสร็จสับเนี่ยมีผมเข้าใจว่าท่านนายกอยู่ด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าชำนิอยู่ด้วยหรือเปล่านะมีอลงกรณ์ พลบุตรนะครับ และมีบัญญัติบรรทัดฐานนะครับ แล้วก็มีจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์องอาจค้ามไพบูลย์ตอนเช้าวันนั้นเนี่ยบัญญัติบรรทัดฐานยอมนะครับว่าตั้งคณะกรรมการ7รอเรือมาจากสสแต่ตอนเย็นท่านพลิกเลยครับ ในวันนั้นเนี่ยมีการพูดกันมากและอาจารย์สรรก็ใช้คำนี้เลยนะครับ ผมก็ญาติที่เอาคำพูดของอาจารย์สรรมาพูดว่านี่ไงแหละเป็นหลักฐานที่เห็นชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ตระบัดสัตย์เพียงแต่กราบเรียนท่านนายกนะฮะจึงทำให้ผมเห็นว่าอย่ามาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเลย ยุบสภาในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ที่ท่านบอกว่าดูแลการเคลื่อนไหวที่แตกแยก ไม่มีทางอื่นเลยนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้พี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งชาติเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าใครมีระบบคิดทางการเมืองอย่างไรเนี่ยก็จะยืนเหนียวแน่นอยู่ระบบคิดทางการเมืองของตัวเองอย่างนั้นนะท่านนายกก็มีของท่าน ผมก็มีของผม คุณตู่ก็มีของคุณตู่เพราะวิธีการอย่างเดียวแทนที่เราจะทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออาจจะนำไปสู่การตบตีกันหรือการยิงกันอะไรก็แล้วแต่ไปสู่คูหาเลือกตั้งดีกว่า เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ท่านนายกอ้างมา3ข้อนี่รากฐานทั้งลึกๆเลยก็คือว่าท่านไม่เชื่อมั่นในมนุษย์ ท่านไม่เชื่อในกลไกการเลือกตั้งทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ผมขอโต้แย้งท่านนายกเนี่ยถึงที่สุดและผมยืนยันว่าข้อเสนอของเราเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ยุติ ปัญหาของบ้านเมืองได้หยุดโดยสิ้นเชิงจริงๆนายกลองดูสิครับนะให้มีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะทุกอย่างยุติหมดนะและด้วยความเคารพเนี่ยผมเคารพนะไม่ว่าจะเสื้อสีอะไรก็ตามเอาผมขออนุญาตที่จะเรียนก็ได้นะครับว่าเอาสำหรับผมนะฮะท่านนายกอาจจะเห็นต่างผมเห็นว่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยมีระเบียบวินัยแล้วก็พูดจาอะไรเนี่ยมีเหตุมีผลแล้วก็มีสำนึกทางการเมืองที่สูงในสายตาของผมนะท่านนายกไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมผมกลับเห็นว่าคนเสื้อเหลืองเนี่ยไม่มีระเบียบวินัยและบ้าเลือดบ้าคลั่งจับอะไรได้แต่ละทีนี้มีใบกระท่อมเยอะแยะอาวุธมากมายนะครับวิธีการที่ยุติทัศนะทางการเมืองที่ตรงข้ามอันนี้นะฮะไม่ใช่ผมไปโต้แย้งกับท่านนายกหรือไปโต้แย้งกับพวกเสื้อเหลืองก็คือไปสู่คูหาการเลือกตั้งฮะถ้าประชาชนในประเทศนี้ตัดสินว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่นะครับเป็นพรรคที่ดีเลิศประเสริฐศรีประชาชนก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์แต่หากว่าประชาชนเห็นว่าอีกพรรคหนึ่งดีกว่าเขาก็จะเลือกอีกพรรคหนึ่งปัญหาก็ยุติทุกอย่าง ท่านนายกอย่าไปคิดว่าประชาชนเนี่ยโอ้โหเป็นคนป่าเมืองเถื่อน
ไม่มีครับ
หรือเพิ่งพัฒนามาจากคือท่านนายกพูดราวกับว่านี่นะ
ไม่ใช่ครับผมไม่เคยพูดเลยครับ
ไม่มีหลักประกันแห่งความสงบเรียบร้อยของการเลือกตั้งอันนี้ด้วยความเคารพนะผมฟังท่านนายกมานานและท่านอธิบายยาวนานเลย
พี่เวลาครับ
รากฐานในความคิดเนี่ยก็คือว่า
เดี๋ยวมันไม่จบนะครับพี่
คือ
นะครับแล้ว
อย่างนี้นะครับ
ผมยืนยันนะครับว่าเรา
ก็
แป๊บเดียวถ้างั้น
ผมขอส่งการบ้านก่อนเพราะเมื่อวานนี้ผมมีการบ้าน
เอาหมอ
ที่จะส่งท่านนายกส่งการบ้านก่อนนะ
อยาก โอเคโอเคโอเค
คือเมื่อวานนี้ผมได้เรียนท่านนายกนะครับว่าไม่ใช่ความคิดของผมมีประชาชนจำนวนไม่น้อยเขาปักใจเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยสั่งทหารยิงประชาชน ในขณะที่เนี่ยโฆษกรัฐบาลผมไม่แน่ใจว่าตัวนายกเองได้พูดหรือเปล่าปฏิเสธบอกว่ายิงปืนขึ้นฟ้าผมก็เลยบอกว่าผมจะเอาหลักฐานมาชี้ให้นายกดูว่ามีการยิงปืนกระสุนจริงด้วยอาวุธจริงเนี่ยใส่ประชาชนจริงและท่านนายกต้องตอบว่านายกสั่งหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตชูนี้ขึ้นนะ อันนี้เอามาจากทีวีแล้วก็มาจากอินเทอร์เน็ตเยอะแยะอันนี้เห็นชัดนะครับว่ายิงแน่นอนแล้วกระสุนจริงปืนจริงแน่นอนแล้วพวกนี้ก็หมอบซุ่มอยู่ใน ที่มิดชิดนะครับกำบังกายมุ่งหวังที่จะ ทำร้ายผู้คนนะครับอันนี้ก็เห็นชัดนะครับอยู่ในวงซุ่มทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เห็นชัดและที่น่าสังเกตก็คือมีปลอกแขนเป็นสภากาชาดสิ่งนี้นะฮะกติกาของกาชาดสากล ไม่อนุญาตให้ทหารนี่มีปลอกกาชาดได้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วผมไม่เคยเห็นนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถามหาเรื่องนี้เลยนะครับผมเอาภาพที่ชัดๆขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะครับเห็น
พี่เวลาผมต้องขออนุญาตนะฮะเพราะว่า
นะครับ ผมจะเป็นต้องส่งการบ้านท่านนายกนะฮะเมื่อวานนี้ผมบอก
ที่เรามานั่งคุยกันวันนี้
เอาว่าส่งให้ท่านแล้วกัน
แล้วนะครับ ผมต้องส่งครับเพราะท่านนายกบอกว่ามีหลักฐานมาส่งผม
ครับ
ท่านอาจจะไม่เคยเห็น
ส่งแล้วนะฮะอย่าตัดบทผมนะฮะขออนุญาตนะครับอย่าเสียมารยาทนะครับ
ให้
ข้อต่อมาเห็นไหม
ส่ง
นี่ซุ่มยิงชัดเจนนะครับ ซุ่มยิงชัดเจนเพราะฉะนั้นท่านต้องตอบนะเพราะโฆษกปณิธานพูดฝ่ายเดียวในวันนั้นนะฮะพูดฝ่ายเดียวว่ายิงปืนขึ้นฟ้าใช้กระสุนปลอมนี่ฮะมีหลักฐานแล้วว่ายิงใส่ประชาชนจริงและใช้กระสุนจริงและนี่นะครับขออนุญาตนะฮะรถคันนี้ติดนะฮะกาชาดแต่ที่ผมทราบมาประชาชนเขาแจ้งว่าสงสัยว่ารถคันนี้อาจจะเป็นที่ ขนคนที่เสียชีวิตก็ได้ผมไม่ยืนยันผมเพียงแต่เอามากราบเรียนท่านนายกในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองซึ่งจะต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างต่อสายตาของสาธารณชนเพราะท่านนายกท่านต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้นะท่านต้องตอบต่อสาธารณชนว่าในวันนั้นท่านสั่งหรือเปล่ายิงใส่ประชาชนหรือเปล่าถ้าไม่สั่งทหารพวกนี้ยิงได้อย่างไรใครสั่งผบ.ทบ.หรือเปล่าครับหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือรัฐมนตรีสุเทพรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณผมก็กราบเรียนท่านนี้นะครับเพราะผมเห็นว่าเราคงจะเจรจาคงไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆท่านรับการบ้านแล้วก็
ขออนุญาต ขอเรียนนิดนึงนะฮะคือที่จริงภาพพวกนี้เคยมีการหยิบยกขึ้นมาอภิปรายในสภานะฮะแล้วเราก็ให้คณะกรรมการสอบเหตุการณ์เนี่ย เขาไปดำเนินการมีการเรียกพยานต่างๆรวมทั้งสื่อต่างประเทศก็มีการสอบถามกันนะครับถ้ายังติด